สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับเรามีข่าวคราวของแม็กนวพลพระเอกหนุ่มแม็กนวพลนะครับตอนนี้ก็ อัดซิงเกิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเพลงมีผัวบ่มีผลนะโดยบอสนุเนี่ยเขาก็ควบคุมนะครับแล้วก็ค่ายเพลงเป็นหนึ่งนะเหมือนที่นกพงศกรเคยออก เพลงมาแล้วนะครับ น้องแม็กนวพลเนี่ยเขาเป็นพระเอกหมอลำเสียงวิหคนะหน้าตาดีนะครับแล้วก็มีแฟนคลับเยอะ ซึ่งเพลงเพลงนี้เนี่ย แต่งมานะครับ เพื่อเอาใจแฟนคลับนะแล้วก็ เรียกได้ว่าเดี๋ยวพอเพลงปล่อยออกมารับรองครับถูกใจแม่ๆทุกๆท่านแน่นอน นะครับพระเอกแม็กเนี่ย ยังไงก็ขอให้ปังแล้วกันนะครับ เฮงๆปังๆไปเลยนะน้องแม็ก คนรู้จัก เยอะๆคนฟังเยอะๆสุดท้ายท้ายสุดนะครับทุกท่านก็ต้องรอปั่นวิวพระเอกแม็กนวพล แน่นอนนะครับเพราะว่า เสียงวิหค ทีมงานทุกๆท่านอย่างที่เคยบอกกันไปเนาะ จะทยอยกัน พากันขึ้น พาเหรดกันดังนะครับพากันขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสมาชิกเสียงวิหคไม่ว่าจะเป็นน้องดนธนาดล นะแม็กนวพลนะครับหรือคนอื่นๆเจมอาทิตย์อะไรต่างๆนะครับ นะก็จะค่อยๆขึ้นนะครับ เราก็รอผลงานของแพรวธิดาด้วยเนาะแต่วันนี้เป็นคิว ทองของพระเอกแม็กนวพลนะครับ มีผัวบ่มีผล นะลองไป หาเนื้อหากันเองนะครับว่าจะเป็นเพลงเกี่ยวกับแนวไหนนะมีผัวบ่มีผลอ่าบอสนุนะครับเขาก็เฉลยแล้วในคลิปนะครับไปดูได้ที่บอสนุเสียงวิหคนะครับเขาก็จะลงเป็นคลิปเลยวันนี้แอดดิวก็เอาภาพมาฝากละกันนะสำหรับ เอฟ ซี ที่ยังอ่า ยังไม่ทันข่าวนะครับแต่เชื่อว่าแม่ๆหลายคนเขาทันอยู่แล้วแหละเพราะว่าบางท่านเนี่ยติดตามเสียงวิหคติดตามตัวศิลปินเลยนะครับถึงตัวแล้วก็แต่ละท่านนะครับศิลปินทุกๆท่านเนี่ยจะมีเพจเป็นของตัวเอง นะครับและก็อย่างที่บอกเลย นะบางครั้งเนี่ยการถ่ายทำการ ออกพื้นที่สู่สาธารณะอาจจะไม่ถูกใจแม่ๆนะครับก็ลองไป follow เองดีกว่าไปรับชมเองดีกว่าเราจะ ได้ข่าวที่ทันใจกว่านะครับหรือถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับข่าวสารอะไรก็สามารถ แวะเวียนเข้ามาที่บ้านแอดดิวได้นะครับเราจะเสิร์ฟข่าวสารให้ทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปิน คนอื่นๆนะในเสียงวิหคเนี่ยแอดดิวจะทำศิลปินเยอะมากเกี่ยวกับในเสียงวิหคสมาชิกทุกคนนะครับจะ ต้องมีการอัปเดตนะ และเราก็จะเอาเรื่องราวของศิลปินเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง อย่างแม็คนวพลนะครับก็เป็นพระเอกที่มีแม่ยก รักเยอะมากๆเลย ถึงเวลาแล้วครับที่ต้องปล่อยเพลงสักทีหนึ่งนะ และการปล่อยเพลงครั้งนี้นะครับ เชื่อได้ว่ายอดวิวต้องสูงแน่นอน ยังไงก็รอปั่นวิวแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราเป็นกำลังใจให้ทีมงานเสียงวิหคทุกทุกท่าน ทุกศิลปินนะครับ ยังไงรอติดตามได้เลยนะครับ บอสนุเขา confirm มาว่าปังแน่นอนอ่าวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ